สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องจ๋าเราจะมาสรุปของวันที่สิบเก้ากันของสี่น้อยนะคะก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า อ่าเราก็มาสรุปกันเลยสำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออกหนึ่งแปดศูนย์สองแปดนะคะ เราก็จะได้ในแปดศูนย์นะพี่น้องแล้วก็วิ่งลูดเก้านะคะ แปดศูนย์เรามาเนาะเราก็สองแปดแปดสองค่ะพี่น้องจ๋า อ่าเข้าแปดนะ เข้าแปดทั้งคู่อันนี้ก็แปดสองสองแปดนะคะ ต่อไปนอยพิเศษจ้ะนอยพิเศษผลที่ออกสองหกหกเก้าสามนะคะเพื่อนๆจ๋าหกหกเราก็มานะเข้าเด่นหกวันนี้หกหกนะคะพี่น้องในชุดรวมนะ หกหกนะคะแล้วก็เก้าสามนะคะเพื่อนๆจ๋า เก้าสามตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นเก้าสามอันนี้นะ อ่า นะคะเพื่อนจ๋า ก็พี่ใจไม่ได้เขียนไว้ตรงนี้เนาะ อ่าถ้าเกิดใครเอาเป็นเก้าก็ตรงนี้นะคะพี่ใจจะเขียนเก้าเก้า ไว้ทุกอันเนาะ อ่านะคะเพื่อนถ้าใครหยิบเจ้าหยิบเก้าไปก็จะได้เก้าสามเนาะพี่ใจบอกแล้วว่าเอาชุดใดต้องเอาไปทั้งคู่ สำหรับเด่นวิ่งรูดก็หลุดไปนะคะ สำหรับน้อยปกติค่ะผลที่ออกนะคะเพื่อนจะ ผลที่ออกแปดหกสี่สี่สามค่ะเพื่อนจะ หกสี่ก็มีนะคะหกสี่ สี่สามจะเข้าในตัว สี่สามมามานี้นะคะเพื่อน อ่าพี่ใจก็พูดอยู่นะ ในต้นคลิปที่พี่ใจก็พูดอยู่ว่าเออสามารถจะจับคู่ได้ในนี้นะคะตัวจับคู่เนาะเห็นไหม จะจับคู่ในนี้ก็ได้หมดก็จะมีหกสามสามหกก็ได้เนาะสี่สามสาม เอ่อเก้าสามนี่ค่ะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะเก้าสามเนาะ อยู่ในตัวเด่นค่ะเพื่อนๆอยู่ในชุดตัวเด่นนะ แล้วก็ สำหรับนอยปกติ แปดหกสี่เนาะหกสี่เข้ามาในตัวเด่นหกแล้วก็ตัวเด่นด้วยนะคะเพื่อนหกสี่นะคะแล้วก็สี่สามเนาะ สี่สามก็ตัวเด่นจับคู่กันอย่างนี้นะคะเพื่อนสำหรับวิ่งลูดก็หลุดอีกแล้วนะคะเพื่อนจ๋า ก็เข้าในชุดรวมเนาะก็เข้าในชุดรวมนะคะก็ตัวเด่น อันนี้เด่นอยู่ใน อ่ามาทั้งคู่นะคะเพื่อน ต่อไปอ่านอย วี ไอ พี ค่ะนอย วี ไอ พี ผลที่ออกสี่สี่หกหนึ่งหกนะคะเพื่อน พี่ใจพูดแล้วจริงๆมันต้องได้ศูนย์หกพี่ใจก็สลับลองดูนี่ มาในตัวเลขอ่าพี่น้องเนาะ แล้วก็เด่นหกนะคะเพื่อนจะ อ่าหกสี่อีกแล้วนะคะเพื่อนจะหกสี่แต่อันนี้ตัวกลับก็เท่ากับตัวกลับนะ หกสี่ สี่หก แล้วก็หนึ่งหกนะคะเพื่อนจ๋าก็เข้าตัวหกหนึ่ง อ่านะคะเพื่อนจ๋า ก็เท่ากับเข้า หกละกันนะอันนี้มันเป็นตัวกลับเนาะก็สองเด้งเลยถ้าใครรูดถ้าใครเอาอ่ารูดศูนย์หกหรือว่ารูดเก้าหกก็จะได้ทั้งคู่เลยนะคะบนล่างเด้งสองเด้งเลยแล้วก็มา อ่าอยู่ที่ตัวเด่นจับคู่ด้วยนะคะพี่น้องจะเด่นรวมอยู่ในชุดรวมจับคู่นะคะ โอเคเรามาต่อของวันที่ยี่สิบกันเลยนะคะเพื่อนจะสำหรับวันที่ยี่สิบนะคะพี่จะให้เด่นอยู่ที่สาม สี่ ห้า สามกับแปด สี่กับเจ็ดนะคะเป็นเลขคู่เลขชุดอันนี้จับคู่ได้นะคะแล้วก็พี่เจก็จะวางให้ สำหรับตัวจับคู่นะตัวจับคู่ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามห้า สามหก สามเก้าเนาะ ส่วนสี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สามก็จะลืมสี่แปดนะคะสี่ห้า สี่หกก็จะลืมสี่เก้านะคะส่วนใครที่ชอบเจ็ดนะคะ ก็สามารถเอาเจ็ด ไปจับคู่ได้นะคะเพราะว่าข้างบนมีเนาะตัวจับคู่ก็สามารถจะจับคู่ได้อย่างนี้พี่เจก็จับไปให้ นะคะอันนี้ก็เป็นแปดนะ อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นแปดเนาะ นะคะเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็ สำหรับห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าสาม ห้าแปดนะคะ ห้าหกก็อย่าลืมห้าเก้านะคะสำหรับเด่นแยกสีน้อยนะคะอันนี้พี่เจก็จะพูดประจำเนาะ อ่าสำหรับสายรูดสายวิ่งสายรูดนะฝั่งนี้เราก็เอาไปเปรียบเทียบกับตัวเด่นได้ค่ะพี่น้องพี่น้องเพื่อนๆก็สามารถจะจับคู่จับสลับเที่ยวได้แล้วแต่ใครชอบ แต่ว่าอันนี้มันจะไปตามสูตรของแต่ละนอยเนาะเฉพาะกิจพิเศษอะไรก็เขาก็จะไปเป็นแยกตามนั้นนะคะเพื่อนส่วนเลขอ่าพี่น้องพี่ใจไม่ทิ้งพี่ใจก็จะติดไว้ให้ บางทีเข้ามาจับคู่บางทีเข้ามาสามตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่เจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนจากก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็มีโฆษณาก็ดูให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีค่ากระดาษปากกาให้ด้วยนะคะก็มีกำลังใจในการ สรรหาตัวเลขนะคะคำนวณตัวเลขสวยๆมาฝากพี่น้องทุกวันทุกวันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ